นี่คือการสร้างจำนวนเงินในสนามพลังงานจิตของเรา ให้บอกกับตัวเองทุกคืนวันดังนี้ ขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คอยนำทางลูก ให้ถูกต้องเสมอ ให้ลูกได้คิดถูก พูดถูก ทำถูก คิดดี พูดดี ทำดี อยู่ถูกที่ ถูกเวลา ถูกคน ขอบคุณที่ทำให้ลูกมีสติในการระลึก ก่อนจะคิด ก่อนจะพูด ก่อนจะทำสิ่งใด ขอให้ทุกสิ่งที่ออกไปจากตัวลูก ผ่านสติสัมปชัญญะ ขั้นสูงออกไปแล้ว เกิดประโยชน์ต่อตนและผู้อื่นเสมอ ขอบคุณที่ให้โอกาสลูกได้เรียนรู้ชีวิตด้วยความสุข สบาย เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทำให้ลูกได้ใช้ประสบการณ์ ความรู้ ความเชี่ยวชาญ ทำอาชีพมหัศจรรย์เพื่อก่อประโยชน์สูงสุดให้กับตนและผู้อื่นยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณกฎแห่งความรักอันเป็นนิรันดร์ของจักรวาล ขอบคุณพระเมตตาของผู้สร้างผู้ทรงคุณอนันต์ ขอบคุณระบบอัจฉริยะอนันตภาพของจักรวาล ที่ยังคงส่งสิ่งที่เหมาะสมกับลูกกลับมาให้ลูกเสมอ ขอบคุณที่วันนี้ลูกได้ดำรงสนามพลังกายจิตและวิญญาณ อยู่กับพลังงานชั้นเยี่ยม ชั้นยอดที่ทำให้ลูกได้รับทุกสิ่ง ทุกอย่างที่คู่ควรกับชีวิตอย่างดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ลูกขอเปิดช่องทางให้เงิน ทรัพย์สิน ชื่อเสียงด้านดี ความสุข ความเจริญ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ความรักที่ยอดเยี่ยม จิตใจที่เปี่ยมเมตตา ได้หลั่งไหลเข้าสู่ตัวลูก อย่างไร้ขีดจำกัด ตราบเท่าที่สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีงามถูกต้อง สุจริต ถูกศีลธรรม และเป็นเครื่องมือนำพาให้ลูกดำรงกายนี้ เพื่อใช้เป็นพาหนะ นำพาจิตวิญญาณเจริญเติบโตและพบอิสระภาพ ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ นี่คือการสร้างจำนวนเงินในสนามพลังงานจิตของเรา ให้บอกกับตัวเองทุกคืนวันดังนี้ ขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คอยนำทางลูก ให้ถูกต้องเสมอ ให้ลูกได้คิดถูก พูดถูก ทำถูก คิดดี พูดดี ทำดี อยู่ถูกที่ ถูกเวลา ถูกคน ขอบคุณที่ทำให้ลูกมีสติในการระลึก ก่อนจะคิด ก่อนจะพูด ก่อนจะทำสิ่งใด ขอให้ทุกสิ่งที่ออกไปจากตัวลูก ผ่านสติสัมปชัญญะ ขั้นสูงออกไปแล้ว เกิดประโยชน์ต่อตนและผู้อื่นเสมอ ขอบคุณที่ให้โอกาสลูกได้เรียนรู้ชีวิตด้วยความสุข สบาย เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทำให้ลูกได้ใช้ประสบการณ์ ความรู้ ความเชี่ยวชาญ ทำอาชีพมหัศจรรย์เพื่อก่อประโยชน์สูงสุดให้กับตนและผู้อื่นยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณกฎแห่งความรักอันเป็นนิรันดร์ของจักรวาล ขอบคุณพระเมตตาของผู้สร้างผู้ทรงคุณอนันต์ ขอบคุณระบบอัจฉริยะอนันตภาพของจักรวาล ที่ยังคงส่งสิ่งที่เหมาะสมกับลูกกลับมาให้ลูกเสมอ ขอบคุณที่วันนี้ลูกได้ดำรงสนามพลังกายจิตและวิญญาณ อยู่กับพลังงานชั้นเยี่ยม ชั้นยอดที่ทำให้ลูกได้รับทุกสิ่ง ทุกอย่างที่คู่ควรกับชีวิตอย่างดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ลูกขอเปิดช่องทางให้เงิน ทรัพย์สิน ชื่อเสียงด้านดี ความสุข ความเจริญ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ความรักที่ยอดเยี่ยม จิตใจที่เปี่ยมเมตตา ได้หลั่งไหลเข้าสู่ตัวลูก อย่างไร้ขีดจำกัด ตราบเท่าที่สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีงามถูกต้อง สุจริต ถูกศีลธรรม และเป็นเครื่องมือนำพาให้ลูกดำรงกายนี้ เพื่อใช้เป็นพาหนะ นำพาจิตวิญญาณเจริญเติบโตและพบอิสระภาพ ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ นี่คือการสร้างจำนวนเงินในสนามพลังงานจิตของเรา ให้บอกกับตัวเองทุกคืนวันดังนี้ ขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คอยนำทางลูก ให้ถูกต้องเสมอ ให้ลูกได้คิดถูก พูดถูก ทำถูก คิดดี พูดดี ทำดี อยู่ถูกที่ ถูกเวลา ถูกคน ขอบคุณที่ทำให้ลูกมีสติในการระลึก ก่อนจะคิด ก่อนจะพูด ก่อนจะทำสิ่งใด ขอให้ทุกสิ่งที่ออกไปจากตัวลูก ผ่านสติสัมปชัญญะ ขั้นสูงออกไปแล้ว เกิดประโยชน์ต่อตนและผู้อื่นเสมอ ขอบคุณที่ให้โอกาสลูกได้เรียนรู้ชีวิตด้วยความสุข สบาย เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทำให้ลูกได้ใช้ประสบการณ์ ความรู้ ความเชี่ยวชาญ ทำอาชีพมหัศจรรย์เพื่อก่อประโยชน์สูงสุดให้กับตนและผู้อื่นยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณกฎแห่งความรักอันเป็นนิรันดร์ของจักรวาล ขอบคุณพระเมตตาของผู้สร้างผู้ทรงคุณอนันต์ ขอบคุณระบบอัจฉริยะอนันตภาพของจักรวาล ที่ยังคงส่งสิ่งที่เหมาะสมกับลูกกลับมาให้ลูกเสมอ ขอบคุณที่วันนี้ลูกได้ดำรงสนามพลังกายจิตและวิญญาณ อยู่กับพลังงานชั้นเยี่ยม ชั้นยอดที่ทำให้ลูกได้รับทุกสิ่ง ทุกอย่างที่คู่ควรกับชีวิตอย่างดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ลูกขอเปิดช่องทางให้เงิน ทรัพย์สิน ชื่อเสียงด้านดี ความสุข ความเจริญ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ความรักที่ยอดเยี่ยม จิตใจที่เปี่ยมเมตตา ได้หลั่งไหลเข้าสู่ตัวลูก อย่างไร้ขีดจำกัด ตราบเท่าที่สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีงามถูกต้อง สุจริต ถูกศีลธรรม และเป็นเครื่องมือนำพาให้ลูกดำรงกายนี้ เพื่อใช้เป็นพาหนะ นำพาจิตวิญญาณเจริญเติบโตและพบอิสระภาพ ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ อันนี้เป็นคำอธิษฐาน self-talk กับตัวเอง เพื่อเป็นกรอบให้พลังงานขั้นสูงที่อยู่กับเรา นำพาเตือนสติมอบเส้นทางที่ถูกต้องให้กับเรา ในทุกๆวันเราจะมีการพลั้งเผลอ ในทุกๆวันเราจะมีการชดใช้กรรมเก่า ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ช่วยชี้นำทางที่ถูกต้องให้ยังอยู่ในเส้นทาง ทำแบบนี้ทุกๆวันค่ะ ขอกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆ จากยานแม่ปริน แก้ววัชระพล แห่งรายการรวยเฮงเก่งดี มาณที่นี้ด้วยค่ะ